มาครับ ตอนนี้เราถึงที่โรงเรียนแล้วเรียบร้อยครับผม โรงเรียนหยังกะจารย์เบียม จัก
จำชื่อบ่ได้
นี่ครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเขาเจ้าสิพาไปล่องแพครับ นี่ อย่าเพิ่งหยอกกัน อย่าเพิ่งหยอกกันเว้ย ครับ
500 เมตรเลยค่ะ อีกแล้ว
อิหยังเกาะ
500 เมตร
500 เมตร
แม่น
อิหยัง 500 เมตร
ให้ย่างจากผมมานี่ 500 เมตร
อุ้ย เบิ่งแต่เขาเจ้าว่านั่น 300 เมตรแน่ว่ามัน 10 กิโล
เอา บอกมันว่า 5 โลแล้วมันรู้ยางอีหลีเหรอ
อันนี้มาจากประเทศใดก่อน
นี่มาจากสารคาม
โอ้ย หยอกหยอก
อเมริกา อเมริกาละสิ เริ่มเหงาแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเมื่อยครับ เดี๋ยวขึ้นไปฮอดหม่อง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ ครับ มาเบิ่งอันกลุ่มอพยพกลุ่มใหญ่เลยครับ กลุ่มนี้ เขาเจ้าสิอพยพไปไสก่อนนี่
ฮะ
เขาเจ้าสิอพยพไปไสก่อนนี่
โอ้ย พู้นแล้ว ข้ามไปพม่าพู้นแล้ว
พุ้นบ่ บ่นี่ เออ แม่นหยังน้อบัดนี้ ไปขี่แพนี่ต้องย่างลุยน้ำว่าซั่น
ครับ ย่างเลยครับ
ย่างเลยบ่ โอ้ คือเย็นเด้อ ไป
ว้า ไอ้มาก
ไอ้มาร์ค แม่นบ่ล่ะนี่
อาบน้ำห้อง
อันกลุ่มเนี่ยสิพากันอพยพไปไสก่อนครับเนี่ย
ไปบ้านเกิดจ้ะ
ฮะ
ไปบ้านเกิด
ไปบ้านเกิด บ้านเกิดอยู่ทางใด
ก่อนกลับโรงเรียนอาบน้ำก่อนแล้ว
อยู่
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
อยู่ไส
แม่ แม่
ยังครับแม่ อันนี้เด้อครับ สิไปไสครับเนี่ย
ไปไหน เปลี่ยนเสื้อผ้าที่โรงเรียน
กันว่าสิไป
บ่ฮู้คือกัน โอ้ย ห้วยดอน คือกันเลยวะ ห้วยดอน โอ้ย ข้ามน้ำแล้วได้มาหม่นป่ากล้วยพร้อมด้วยนี่
บ้านนี้ต่อไม่ค่ะ
ต้องข้ามต่อก่อน ครับ อันนี้เป็นไฮ่นาเขาเจ้าเด้อครับนี่ เดี๋ยวเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นล็อกล็อกไว้ครับ ไป หมุนไป ฮอดแล้วครับ บัดนี้นี่ เอ๊ะ มีแหพร้อม กูได้เอาแหมานำบ่ เอาหว่านก็ได้ใหญ่ เป็นตาหมานบ่ เออ เพิ่นว่าหยังวะ ภาษาไทยกด 1 นี่ มันต้องย่างไปหม่องน้ำได้ไหลจังซี่ สวดบึ๊บ เด็กตัว ระวังครับ สิหมานบ่ ได้ปะครับเนี่ย บ่ได้ โอ้ บ่หมานมาสั่นมัน โอ้ ได้ลูกโป่งอันบักใหญ่เลยนี่ เป่า เป่าใหญ่ๆ เร็ว เป่าใหญ่ๆ เลย
หัวแพทางพี้ครับ หัวแพทางพี้ บ่ใช่ว่าพี่มาก
หัวแพทางไหน
ทางพี้
เฮ้ย รองเท้า รองเท้า นี่ป่ะ เอาหัวแพ
อุ้ย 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 ระวังนะคะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เดี๋ยวนั่งดีๆ ขอร้อง จริงๆ
เอาหัวไป
หัวอยู่ทางไหน
ได้มาครับ หัวได้
โอเคครับ โอเค
โอ้ รับน้ำหนักได้หลายอยู่
ไปทางนี้เอา หาได้ป่ะเนี่ย
โอ้ย ของลำเลยบัดนี้
เอาคนมาพ่อนี่ดิ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ต้อมผิดทางเลยต้อม เฮ้ย รองเท้า รองเท้า ไปยืนตรงกลางไป เดี๋ยวสิพายนี่
อย่าฟาดหัวกันเด้อ
วิดบ่ล่ะนี่ มันบ่วิดแล้ว เดี๋ยวจะไปก่อน
นะครับ บรรยากาศค่ำมาแลงมาครับผม ก็ทำการหาที่พักกันครับผม กางเต็นท์นี่ ครับ จัดที่หลับที่นอนนะครับ ก็เขาก็สิมีค่ำคืนนี้เขาก็สิมีกิจกรรมหลายอย่างเล่นครับ แล้วก็รอชมเบิ่งบรรยากาศเนาะ ครับผม สิมี นี่ครับ ของที่เขาเอามาบริจาคก็ หลายเติบครับผม ก็สิมี วงดนตรีจากทีมงานกู้ภัยเฮานะครับ มาสร้าง ความสนุกสนานให้แก่กับน้องๆ นักเรียนเนาะครับ ระยะทางขึ้นมานี่ก็โหด มากๆ ครับผม